เราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสบายๆนะครับ ก็ สวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนพร้อมไหมฮะ เดี๋ยวเรารอสักนิดนึงฮะอ่านก่อนทุกท่าน <coughs> ถ้าพร้อมเราให้สัญญาณนะครับ โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ประชาชนนะครับทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ ใกล้จะถึงจุดโค้งสุดท้ายนะครับของการเลือกตั้งนะครับปี 2569 แล้วนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ทำงานร่วมกับผมมาเนี่ยก็จะทราบดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่เคารพสิทธิและเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับของประชาชนเนี่ยมาโดยตลอดนะครับและในทุกกรณีเนี่ยผมก็มักจะน้อมรับข้อติติงเนี่ยนะครับมาปรับปรุงนะครับอยู่เสมอ เพราะว่าในหลายกรณีเนี่ยนะครับการที่พรรคถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยก็เป็นข้อบกพร่องที่พรรคเนี่ยควรจะต้องรับฟังและนำมาแก้ไขปรับปรุงจริง และที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกครั้งที่พรรคถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกติติงพรรคก็จะแสดงความรับผิดชอบต่อสาธารณะและสังคมอย่างได้สัดส่วนมาโดยตลอด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่หยุดไม่หย่อนตลอดระยะเวลาในการหาเสียงและนับวันเนี่ยก็จะหนักขึ้นเรื่อยๆก็คือการปฏิบัติการของเหล่าขบวนการในการใส่ร้ายป้ายสีที่มีทั้งบัญชี IO แอคหลุม บอทนะครับตลอดจนมีการฟาร์มเพจขึ้นมานะครับซึ่งเพจที่ฟาร์มขึ้นมาเนี่ยก็มีเป็นจำนวนมากผสมผสานกับการใช้เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในการผลิตซ้ำและเผยแพร่ข้อความและข้อมูลอันเป็นเท็จเพื่อทำให้ประชาชนเข้าใจพรรคประชาชนผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับล้วนเป็นการกระทำความผิดนะครับกฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. 2561 ในมาตรา 73 วงเล็บ 5 อย่างชัดเจน และเมื่อมีการรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของบัญชี IO และแอคหลุมของทีมงานของพวกเราตามโพสต์ที่ผลิตขึ้นมาใส่ร้ายพรรคประชาชนในเพจที่มีการฟาร์มขึ้นนะครับ ก็จะพบลักษณะของคอมเมนต์เป็นข้อความซ้ำๆอาจจะมีการดัดแปลงถ้อยคำบ้างแต่ใจความก็ยังเป็นข้อความซ้ำเดิม ในทุกข่าวทุกโพสต์ที่เกี่ยวกับพรรคก็จะมีคอมเมนต์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นมาโดยตลอด และผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยนะครับแถลงของผมในวันนี้เนี่ย ก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าทีมงานของพวกเราในตอนนี้ก็มอนิเตอร์คอมเมนต์นี้ดูอยู่เหมือนกันแล้วก็จะมีการเก็บรวบรวมคอมเมนต์ account บัญชีต่างๆนะครับที่มีลักษณะนะครับในการโพสต์คอมเมนต์ซ้ำๆเนี่ยนะครับ เข้ามาเชื่อมโยงกันและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะแกะรอยไปถึงกลุ่มการเมืองที่อยู่เบื้องหลังได้นะครับเพราะทุกๆโพสต์ทุกๆคอมเมนต์มันมีร่องรอยทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วนะครับ และทางฝ่ายกฎหมายของพรรคก็จะรวบรวมหลักฐานทั้งหมดซึ่งคอมเมนต์ในการแถลงนะของผมในวันนี้ด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะส่งให้กกต.ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผมต้องย้ำอย่างนี้ครับว่าพรรคประชาชนเนี่ยเราน้อมรับทุกเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะครับ ถ้าหากคำตำหนินั้นเนี่ยเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยจากประชาชนตามธรรมชาติ ผมเรียนอย่างนี้ครับต่อให้เป็นคำด่าทอต่อว่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรงเราก็พร้อมน้อมรับเสมอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ยนั้นเป็นขบวนการที่มีการจัดตั้งขึ้นเพื่อใส่ร้ายพรรคด้วยข้อความอันเป็นเท็จไม่ใช่การวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่อย่างใด ตัวอย่างเช่นนะครับ การผลิตข้อมูลอันเป็นเท็จที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความมั่นคงในการใส่ร้ายนะครับว่าคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยหัวหน้าพรรคของเราเนี่ย จะลื้อรั้วออกให้หมดหากได้เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งคุณณัฐพงษ์เนี่ยไม่เคยมีแนวคิดและไม่เคยให้สัมภาษณ์ด้วยข้อความเช่นนี้เลย รวมถึงนะครับมีการเอา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาโจมตีทางการเมืองมีการใส่ร้ายว่าพรรคประชาชนมีนโยบายในการแก้ไขกฎหมายมาตรานี้ทั้งที่คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าไม่อาจนำเอามาตรา 112 มาใช้เป็นนโยบายของพรรคการเมืองได้อีก ที่แย่ที่สุดก็คือการพยายามทำให้ประชาชนเข้าใจผิดครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้น คือการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรืออีกกรณีหนึ่งครับที่คุณณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคของเราได้รับจดหมายจากใจของทหารชั้นผู้น้อยที่ได้รับผลกระทบจาก สงครามและความเป็นอยู่เนี่ยนะครับขบวนการเหล่านี้ก็ออกมาสร้างข้อความบิดเบือนนะครับกล่าวหาว่าเป็นการจัดฉากบ้างนะครับโดยมีเพจต่างๆที่เป็นเครือข่ายรับลูกปั่นโพสต์ต่อแชร์กันต่อ เหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณณัฐพงษ์เท่านั้นยังเกิดขึ้นกับสสผู้สมัครสสของเราอีกหลายท่านนะครับ นะเป็นการทั้งหมดเนี่ยเป็นการกล่าวหาที่เลื่อนลอยไม่สนข้อเท็จจริงใดๆทั้งสิ้นนะครับอย่างกรณีนะครับ อดีตสสภัทรพงษ์ลีลาพัฒน์ของเรานะครับที่ถูกอดีตผู้ช่วยนะครับ ใส่ความนะครับก็ถูกขบวนการเหล่านี้เอามาตีไข่ใส่สีทั้งที่คดีดังกล่าวนี้นะครับมีคำพิพากษาของศาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าคุณภัทรพงษ์เนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ พอคุณภัทรพงษ์นะครับเอาคำพิพากษาของศาลมาชี้แจงก็ปรากฏว่าไม่มีคำขอโทษใดๆออกมาเลยนะครับรวมถึง ในปัจจุบันก็ยังไม่มีการลบข้อความใดๆอีกด้วย จึงยืนยันได้ว่าการกระทำของขบวนการดังกล่าวเนี่ยมีเจตนาและจงใจที่จะกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งบ่อนทำลายประชาธิปไตยซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกจากคุณภัทรพงษ์แล้วนะครับก็ยังมีสสอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่โดนใส่ร้ายในลักษณะในที่คล้ายกันนะครับอย่างกรณีของคุณสุภกรนะครับตันติไพบูลย์ธนะก็ถูกใส่ร้ายว่าเชิญชวนประชาชนให้มาเล่นพนันออนไลน์นะครับ ซึ่งไม่เป็นข้อเท็จจริงเลยนะครับ ซึ่งทางพรรคนะครับ ได้รวบรวมข้อมูลในเพจและก็บัญชีผู้ใช้งานของขบวนการต่างๆเหล่านี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพจที่ชื่อว่าจักรวาลด้อมส้มแมลงตาดี หมออนามัยขี้เมา โดยเฉพาะหมออนามัยขี้เมาถ้าเราเข้าไปดูคอนเทนต์และโพสต์ต่างๆของ เพจนี้จะไม่พบข้อความใดๆที่เกี่ยวข้องกับการสาธารณสุขเลยนะครับหรือแทบจะไม่มีเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าตั้งชื่อเพจอย่างนี้ได้อย่างไรนะครับ นอกจากเพจโพสต์เรายังรวบรวมนะครับบัญชีผู้ใช้งานที่เข้ามาคอมเมนต์แชร์โพสต์ต่อ นะที่มีข้อมูลโยงใยถึงกันเพื่อนำมาสรุปและร้องเรียนต่อกกต.และจะดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีตามพรบว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พ.ศ. 2560 ต่อไป สำหรับประเด็นที่ผมคิดว่าพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยอยากจะรับฟังที่สุดก็คือกรณีที่เกี่ยวข้องกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ซึ่งผมยืนยันนะครับถ้าใครติดตามท่าทีของผมที่ผ่านมาผมให้ความเคารพกับการวิพากษ์วิจารณ์ของคุณชูวิทย์เรื่อยมา ตั้งแต่นะครับเมื่อครั้งที่คุณชูวิทย์ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงความผิดพลาด ในการโหวตให้นายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งณวันนั้นผมเองก็ยังได้โพสต์ขอบคุณนะครับข้อท้วงติงนะครับแล้วก็เข้าใจนะครับถึงความผิดหวังนะครับแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ของคุณชูวิทย์เป็นอย่างดีนะครับต่อมานะครับคุณชูวิทย์เองนะครับก็ยังได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่องซึ่งผมก็เรียนตรงๆว่าผมเนี่ยก็ได้ติดตามนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับสาระที่คุณชูวิทย์วิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดนะแล้วก็เข้าใจว่าในตอนนั้นผมเข้าใจว่าคุณชูวิทย์น่าจะวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความปรารถนาดีนะครับแล้วก็ความผิดหวังส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นกรณีของพรรคเทพพรรคมาร หรือในกรณีที่คุณชูวิทย์ได้วิพากษ์วิจารณ์ผ่านบทความที่ชื่อว่าเทส้ม ผมเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับและผมเองก็ยังเคารพการตัดสินใจในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของคุณชูวิทย์ในฐานะ voter ด้วย แต่พอมาถึงบทความ มีทหารไว้ทำไมที่ปรากฏข้อความว่ามีเทาไม่เหลือใคร โดยคุณชูวิทย์ได้อ้างอิงถึงโพสต์ของเจ้ากรมการข่าวทหารบกซึ่งกรณีดังกล่าวนี้พรรคประชาชนเองก็ได้ชี้แจงต่อสาธารณะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงทำให้ผมสงสัยเป็นอย่างมากว่าเหตุใดคุณชูวิทย์จึงยังคงกระจายข่าวในเรื่องนี้ไม่หยุดไม่หย่อน จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับการที่คุณชูวิทย์จะมีอคติกับพรรคประชาชน ก็เป็นเรื่องที่ปกติผมก็ยอมรับได้นะครับเพราะว่าอคตินะครับก็เป็นเรื่องที่ปุถุชนคนทั่วไปมีกันได้อยู่แล้วจะบังคับให้คุณชูวิทย์มาชอบพรรคเดียวกันกับผมนะครับก็คงจะไม่ได้นะครับคนเราทั่วไปก็มีสิทธิ์ที่จะวันหนึ่งก็ชอบพรรคหนึ่งวันหนึ่งก็เปลี่ยนไปชอบอีกพรรคหนึ่งซึ่งผมเข้าใจนะครับมนุษย์ทุกคนมีอคติทั้งนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ผมไม่สามารถยอมรับการกระทำของคุณชูวิทย์ได้อีกต่อไปและไม่เชื่อว่าคุณชูวิทย์เนี่ยได้กระทำลงไปด้วยอคติส่วนตัวแต่เป็นการไตร่ตรองเอาไว้ก่อนและเล็งเห็นผลที่อาจจะเกิดขึ้นนะซึ่งก็นั่นก็คือการพยายามตีฟูวาทกรรมพรรคส้มผสมน้ำเงิน โดยพยายามที่จะจับคู่พรรคประชาชนกับอีกพรรคหนึ่งให้ได้ ทางทั้งที่หัวหน้าพรรคคุณณัฐพงษ์ได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนในทุกรายการดีเบตและในทุกโอกาสที่มีการให้สัมภาษณ์ว่าพรรคประชาชนจะไม่มีการโหวตให้นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีอีกเป็นอันขาด ซึ่งผมเชื่อว่าประสบการณ์ของคุณชูวิทย์รับฟังและรู้ถึงความชัดเจนนี้แล้วรู้ทั้งหมดอยู่แก่ใจ แต่ก็ยังโหมกระพือข่าวจับคู่ในลักษณะนี้อยู่เรื่อยไปเพื่อมุ่งหมายที่จะสร้างผลกระทบเชิงลบให้กับพรรคประชาชนให้จงได้ ลามมาถึงบทความนะครับล่าสุดสงครามสั่งสอน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่อาจจะยอมรับในการกระทำของคุณชูวิทย์ได้อีก เพราะสิ่งที่คุณชูวิทย์นำมาเผยแพร่เป็นการนำเอาข้อมูลนะครับ มาจับแพะชนแกะประติดประต่อจากนั้นก็ใช้จินตนาการส่วนตัวในการกล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีใส่ร้ายพรรคประชาชนดื้อๆเลยนะครับว่าพรรคประชาชนมีข้อตกลงกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ที่จะให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เป็นรองนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นการกล่าวหาที่ผมยืนยันว่าเป็นเรื่องเหลวไหลไม่มีข้อเท็จจริงแต่อย่างใด ทำให้ผม ต้องตั้งคำถามกลับนะครับกับคุณชูวิทย์หรือที่ผมมักจะเรียกว่าพี่ชูวิทย์เสมอว่า ทำไมท่าทีในระยะหลังของคุณชูวิทย์ที่พยายามโจมตีพรรคประชาชนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร มันมีความเกี่ยวข้องกับนายทหารคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนรักของคุณชูวิทย์มีภาพถ่ายกอดคอสนิทสนมกับชาวต่างชาติอดีตที่ปรึกษาฮุนเซนที่ถูกสังคมสันนิษฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายสแกมเมอร์หรือไม่ และผมอยากจะเรียนถึงพี่ชูวิทย์อย่างนี้ครับว่าถ้าผมจะทำแบบที่พี่ชูวิทย์ทำ โดยเอาภาพถ่ายดังกล่าวนั้นมาประกอบกับภาพถ่ายอื่นๆที่คุณชูวิทย์เคยร่วมเฟรมหรือถ่ายภาพร่วมกันกับนายทหารเพื่อนซี้คนนั้น และการนำเอากรณีที่นายทหารเพื่อนซี้คนนั้นพ้นจากตำแหน่งสำคัญ มาสร้างเรื่องเป็นตุเป็นตะใส่ร้ายคุณชูวิทย์ผมก็ทำได้จินตนาการเพื่อใส่ร้ายคุณชูวิทย์และเพื่อนซี้คนนั้นผมก็ทำเป็น แต่ผมไม่ทำครับเพราะทั้งหมดนี้ ผมยังคงมีมโนธรรมและยังคงมีความเคารพต่อพี่ชูวิทย์เสมอ ผมทราบดีว่าผมคงไปห้ามอะไรพี่ชูวิทย์ไม่ได้ครับเข้าใจว่าบ่ายวันนี้พี่ชูวิทย์ก็จะแถลงข่าวอีกนะครับนะเพราะผมมั่นใจว่าเดี๋ยวพี่ชูวิทย์ก็คงจะแถลงข่าวไปเรื่อยๆแล้วก็คงจะปั้นเรื่องเอาข้อมูลนั้นข้อมูลนี้จริงบ้างเท็จบ้างผสมปนเปกันไปโยงกันไปโยงกันมาจับแพะชนแกะ แล้วก็เสริมเติมจินตนาการในการใส่ร้ายพรรคประชาชนอีกเรื่อยไป รวมทั้งอาจจะมีการตอบโต้ข้อกล่าวหาของผมด้วยในวันนี้ตอบโต้ผมด้วย นั่นก็คงให้พี่ชูวิทย์ทำไปนะครับโพสต์ไปจะทำอะไรผมว่าก็แล้วแต่พี่ชูวิทย์เลยแต่สิ่งที่ผมทำได้ในตอนนี้ และที่ทำได้แน่ๆก็คือการทำให้สังคมตระหนักและตั้งคำถามกลับนะฮะไปยังคุณชูวิทย์ว่าทั้งหมดนี้คุณชูวิทย์ทำไปเพื่ออะไร และพรรคการเมืองไหนที่ได้ประโยชน์จากการกระทำของคุณชูวิทย์เพื่อให้สังคมได้ใช้วิจารณญาณต่อการกระทำของคุณชูวิทย์และพิจารณาเองว่า ควรให้คุณค่ากับจินตนาการของคุณชูวิทย์อีกต่อไปหรือไม่ ผมเรียนตรงๆอย่างนี้ครับคนที่เคยเกลียดกัญชาเข้าไส้ ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นผู้เสพติดกัญชางอมแงมไม่ได้นะครับ สำหรับข้อบกพร่อง อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าสื่อมวลชนน่าจะถามก็คือว่าสำหรับข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นกับผู้สมัครสสของพรรคประชาชนที่ถูกจับกุมดำเนินคดีไปแล้ว ตลอดจนมีข่าวว่าอาจจะมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกมีข่าวลือปั่นประสาทอยู่ตลอดเวลา ผมก็เรียนตรงๆว่าที่ผ่านมาเนี่ย กระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครสสเนี่ยพรรคของเราใช้การตรวจสอบประวัติอาชญากรรมเครดิตบิวโรโดยเราได้คัดกรองผู้สมัครสสที่ไม่มีหมายจับค้างเอาไว้มาเป็นผู้สมัครและจะต้องไม่เคยเป็นผู้ต้องโทษนะครับมีคำพิพากษาในคดีอาญาร้ายแรง การดำเนินคดีกับผู้สมัครสสของพรรคประชาชนล้วนเป็นการออกหมายจับภายหลังจากกระบวนการรับสมัครสสเสร็จสิ้นแล้วทั้งสิ้นและผู้สมัครสสที่ถูกจับกุมก็ไม่เคยต้องโทษไม่เคยมีคำพิพากษาใดๆมาก่อน แม้ว่าจะมีข้อมูลปรากฏว่าผู้สมัครสสที่ถูกดำเนินคดีบางรายเคยมีข้อร้องเรียน ซึ่งผมยืนยันได้ว่าพรรคเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับข้อร้องเรียนหรือเบาะแสต่างๆที่พรรคได้รับพรรคเองก็มีกลไกของคณะกรรมการวินิจฉัยและก็คณะกรรมการวินัยในการสืบสวนเพื่อหาหลักฐานเชิงประจักษ์หรือเชิญผู้ที่ถูกร้องเรียนมาชี้แจง หากไม่พบหลักฐานเชิงประจักษ์หรือผู้ถูกร้องเรียนเนี่ยนะครับสามารถอธิบายชี้แจงได้อย่างสมเหตุสมผล พรรคเองก็ไม่อาจใช้เพียงข้อกล่าวหาหรือเบาะแสตามบัตรสนเท่ห์มาพิพากษาผู้สมัครล่วงหน้าได้ พรรคประชาชนความตั้งใจของเราคือเราต้องการเป็นพรรคมวลชนครับ คือเปิดการมีส่วนร่วมของประชาชนให้เข้ามาทำงานร่วมกับพรรคให้ได้มากที่สุดเป็นพรรคที่เปิดรับอย่างกว้างขวาง ซึ่งในจุดนี้ก็ทำให้พรรคมีจุดอ่อนในเรื่องของคนที่เข้ามาร่วมงานกับพรรค ซึ่งที่ผ่านมาพรรคก็พยายามที่จะปรับปรุงกระบวนการในการคัดกรองและคัดเลือกให้รัดกุมที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อพรรคเราเน้นการเปิดรับการมีส่วนร่วม มันก็ย่อมมีความบกพร่องเกิดขึ้นได้ตามสมควร ซึ่งที่ผ่านมานะครับ เราก็ตระหนักอย่างนี้ครับว่าการที่พรรคจะเป็นองค์กรที่มีธรรมาภิบาลที่ดี สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการแสดงความรับผิดชอบต่อสาธารณะอย่างได้สัดส่วน ซึ่งนับจากนี้นะครับพรรคมีมาตรการชัดเจนว่าหากมีผู้สมัครสสคนใดถูกดำเนินคดีนะครับพรรคก็จะอำนวยความสะดวกต่อกระบวนการยุติธรรมอย่างเต็มที่ไม่มีการแทรกแซงใดๆตลอดจนจะมีการหารือกับผู้สมัครรายนั้นให้พิจารณาตนเอง ในการลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคเพื่อให้คุณสมบัติการลงรับสมัครเลือกตั้งของสสของตนเองสิ้นสุดลงเพื่อเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนและสาธารณะ ดังนั้นนะครับต่อให้มีอีก1ราย2ราย3รายหรืออีกกี่รายก็ตามพรรคประชาชนก็จะใช้มาตรฐานนี้ในการจัดการอย่างตรงไปตรงมาซึ่งผมเชื่อว่าหากพรรคดำเนินการตามมาตรฐานนี้อย่างตรงไปตรงมาแล้วประชาชนก็จะเข้าใจและสามารถยอมรับได้ และจะทำให้ประชาชนเริ่มตั้งคำถามกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นว่าทำไมการบังคับใช้กฎหมายและการดำเนินคดีถึงจำเพาะเจาะจงกับผู้สมัครสสของพรรคประชาชนเท่านั้น ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายกับผู้สมัครสสกับพรรคอื่นเลย ในขณะเดียวกันก็จะทำให้ประชาชนตั้งข้อสังเกตถึงพรรคการเมืองอื่นๆด้วยว่า ในเมื่อพรรคประชาชนมีมาตรการและมีมาตรฐานที่ชัดเจนกับการจัดการกับผู้สมัครของสสนะครับของตนเอง มันก็ถึงเวลานะครับที่ผู้สมัครสสนะครับคนอื่นนะครับต้องถูกตั้งคำถามเช่นเดียวกัน ผู้สมัครสสของพรรคประชาชนที่ไปเกี่ยวข้องพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายนะครับเราก็ดำเนินการอย่างเปิดเผยไม่มีละเว้นนะครับก็ถึงเวลาครับที่ต้องตั้งคำถามกลับนะครับกับพรรคการเมืองอื่นที่ยังคงส่งผู้สมัครสสที่ DSI ได้รับเอาคดีการฟอกเงินและเว็บพนันเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและปปง.มีมติให้ยึดอายัดทรัพย์ทำไมผู้สมัครรายนั้นพรรคการเมืองนั้นยังคงให้ ลงรับสมัครเลือกตั้งต่อไป แม้แต่คนที่มีคำพิพากษาชัดเจนจากศาลต่างประเทศจากรัฐนิวเซาท์เวลส์นะฮะก็ยังสามารถเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ รวมถึงพรรคการเมืองอีกหลายพรรคที่ส่งบุคคลที่ถูกปปช.ชี้มูลความผิดในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันก็ยังลงรับสมัครเลือกตั้งได้ ผมเชื่อว่าขบวนการดังกล่าวพยายามที่จะดิสเครดิตพรรคประชาชน และกลัวอย่างมากว่าหากพรรคประชาชนได้เข้ามาบริหารประเทศจะมีการบังคับใช้กฎหมายกับธุรกิจผิดกฎหมายธุรกิจฟอกเงินและธุรกิจศูนย์เหรียญที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเครือข่ายอิทธิพลทางการเมืองอย่างครั้งใหญ่ตลอดจนจะมีการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันอย่างจริงจังโดยไม่มีการละเว้น ซึ่งผมยืนยันว่าไม่ต้องกลัวครับ เพราะถ้าเราได้รับโอกาสนั้น จากประชาชนเราจะจัดการเรื่องทุนเทาธุรกิจเทาและทุจริตและการทุจริตคอร์รัปชันอย่างเด็ดขาดแน่นอน สุดท้ายนี้ผมอยากจะเรียนต่อประชาชนว่า พรรคประชาชนไม่เคยอ้าง ว่าเราจะไม่พลาดนะครับ แต่เรายืนยันว่าเมื่อมีความผิดเราจะไม่ปกป้องและไม่ใช้สองมาตรฐานนี่คือความแตกต่างระหว่างการเมืองในแบบที่ประชาชนต้องการเห็น กับการเมืองในแบบดั้งเดิมที่ประชาชนไม่ต้องการอีกแล้ว การปราบทุนเทาการฟอกเงินและคอร์รัปชันคือสิ่งที่เราต้องทำให้เกิดขึ้นจริง ต้องให้มีการจัดการนะครับกับคนทุกคนไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนของตัวเองก็ตาม หากต้องเสียคะแนนความนิยมเสียเปรียบทางการเมืองเราก็ต้องยอมรับนะและยอมให้เกิดเช่นนั้นพรรคประชาชนยืนยันว่าเมื่อเราได้อำนาจจากประชาชนมาจะไม่มีใครได้อภิสิทธิ์ให้อยู่เหนือกฎหมายแม้แต่คนของพรรคประชาชนเองซึ่งเรายืนยันว่าก็จะไม่มีการละเว้นแต่อย่างใดนะครับก็ขอบพระคุณครับ
กรณีของคุณชูวิทย์นะครับที่ออกมาก็มีบทความที่วิโรจน์บอกว่าอาจจะรับไม่ได้จะมีการฟ้องกลับ
ก็คงจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับซึ่งตอนนี้ฝ่ายกฎหมายก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ
มองว่ามันเป็นการรับงานไหมครับแบบนั้น
คือผมไม่อยากจะกล่าวหานะครับ คุณชูวิทย์ว่าไปรับงานแต่ว่ามันเกินจุดที่จะระบุว่ามันเป็นอคติส่วนตัวหรือเป็นการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตแล้วนะครับแต่เป็นการกระทำที่ผมเชื่อว่าคุณชูวิทย์เนี่ยนะครับน่าจะไตร่ตรองและก็เล็งเห็นผลไว้ก่อนนะครับส่วนว่าจะรับงานหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะผมคิดว่าผมยังไม่อยากกล่าวหานะในเมื่อคุณชูวิทย์ชอบกล่าวหาคนอื่นผมเองก็ไม่อยากจะกล่าวหาซึ่งผมก็ยืนยันนะผมจริงๆแล้วถ้าผมจะกล่าวหาแบบคุณชูวิทย์เอาเรื่องจริงบ้างเท็จบ้างมาปะติดปะต่อนะครับถึงเพื่อนทหารคนซีนะฮะของคนนั้นนะครับ นะที่ไปกอดคอกับชาวต่างชาติเนี่ยแล้วผมสร้างเรื่องต่อแล้วก็รู้กันอยู่แล้วเนี่ยว่านายทหารคนนั้นปัจจุบันได้พ้นจากตำแหน่งสำคัญใช่ไหมผมเอามาโยงใยกล่าวหาพี่ชูวิทย์บ้างผมก็ทำได้แต่ผมก็ยืนยันว่าผมไม่ทำนะครับเพราะว่ามโนธรรมส่วนตัวแล้วก็ความเคารพที่มีต่อพี่ชูวิทย์
ในแง่ของคนนั้นนะครับมีนัยยะอะไรครับว่าสมมติจะเปิด
ผมคิดว่าก็ผมว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับถึง อิทธิพลทางการเมืองและอิทธิพลทางสังคมนะครับแล้วก็ตำแหน่งแห่งที่ของนายทหารนะครับคนนั้นนะครับว่ามีอิทธิพลนะครับมากขนาดไหนถูกไหมแล้วเขาเคยดำรงตำแหน่งอะไรมาบ้างนะครับหลังจากการดำรงตำแหน่งของ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งสูงสุดในกองทัพนะฮะก็ยังมีตำแหน่งหลังจากเกษียณอีกด้วยนะครับและถ้าเกิดมีภาพที่ไปกอดคอในลักษณะสนิทไม่ได้เจอกันในที่สาธารณะนะครับ แต่ไปเจอกันในหลักสูตรและการกอดคอในลักษณะนี้ผมว่าประชาชนก็สามารถที่จะจินตนาการได้นะครับตามสมควรอยู่แล้วว่าทำไมถึงต้องไปกอดคอคนไม่สนิททำไมถึงไปกอดคอกันได้ใช่ไหมครับแล้ว สามารถให้ผลประโยชน์อะไรกับชาวต่างชาติคนนั้นหรือไม่แล้วชาวต่างชาติคนนั้นก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตั้งข้อสันนิษฐานนะครับจริงๆก็มีข้อเท็จจริงว่าเป็นอดีตที่ปรึกษาของฮุนเซนด้วย นะฮะแล้วก็ถูกสันนิษฐานจากสังคมว่าอาจจะเข้าไปเกี่ยวดองหนองยุ่งกับเครือข่ายสแกมเมอร์และการฟอกเงิน นะฮะตรงนั้นเนี่ยมันก็โยงใยไปเรื่อยเปื่อยได้หมดถูกไหมฮะ แต่ว่าผมเองก็ไม่อยากทำ
ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้ค่ะคุณชูวิทย์เขาก็บอกว่าเขาอยากจะสั่งสอนพรรคประชาชนที่ เป็นเด็ก อาจจะคิดทำอะไรที่มันเกินความสามารถที่จะทำแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเขาก็ยอมรับว่ามันก็มีส่วนกับเรื่องที่ พรรค ประชาชนเนี่ยยกมือโหวตให้กับคุณอนุทินในการเป็นนายกรัฐมนตรีทั้งที่เขาก็เคยออกมาไม่สนับสนุนและบอกว่าอย่าโหวตให้
คือจริงๆนะครับคือการวิพากษ์วิจารณ์ของพี่ชูวิทย์ในช่วงแรกเนี่ยผมไม่ติดใจเลยผมจะไปขอบคุณเลยคือผมว่าเป็นเรื่องธรรมดานะผมว่าแม้แต่สสในพรรคนะครับจำนวนหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกไม่แตกต่างจากคุณชูวิทย์นะแต่ว่าเราเคารพมติของพรรคนะครับเพราะพรรคการเมืองก็ต้องมีมติถูกไหมครับก็มีการถกเถียงกันทุกคนก็เข้าใจนะครับการวิพากษ์วิจารณ์ของคุณชูวิทย์หลายคนก็ยังบอกว่าคิดเหมือนกันเลยนะครับเราก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์ของคุณชูวิทย์จริงๆแล้วการสั่งสอนหรือการสอนสั่งหรือการวิพากษ์วิจารณ์หรือการด่าแหละใช้คำนี้ต่อให้พี่ชูวิทย์ด่านะครับถ้าเป็นไปด้วยเจตนาสุจริตเนี่ยหรือจริงๆอคติก็ได้ผมคือโกรธอะไม่พอใจเนาะนะครับผมก็น้อมรับอยู่แล้วเนาะแต่ในหลังๆเนี่ยผมคิดว่าคุณชูวิทย์เนี่ยรู้อยู่แก่ใจอะใช่ไหมในการโยงจับคู่บ้างอย่างล่าสุดที่ผมว่ามั่วที่สุดก็คือการระบุว่าเรามีข้อตกลงกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ว่าจะให้ตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี คืออย่างนี้ผมถามจริงฮะอยู่ดีมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเอาเรื่องจริงบ้างเท็จบ้างมาปะติดปะต่อเพื่อทำให้ประชาชนเริ่มคล้อยตามจากนั้นก็เอามโนส่วนตัวเนี่ยเอาจินตนาการส่วนตัวด้นต่อไปเลยกล่าวหาใส่ร้ายไปเลย อย่างนี้แล้วก็ผลักภาระในการพิสูจน์ให้กับคนที่ถูกกล่าวหาพฤติกรรมอย่างนี้มันสมควรไหม นะอย่างนั้นพี่ชูวิทย์ก็ถามมาสิก็ต้องตอบมาสิว่าไอ้ดีลที่กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยหลักฐานคืออะไรถูกไหมแต่ไม่ใช่ว่าเอาเรื่องจริงบ้างเท็จบ้างคือผมต้องบอกงี้นะ ลักษณะ เทคนิคของพี่ชูวิทย์เนี่ยคือจะเอาข้อมูลที่จริงบ้าง นะมาประติดประต่อนึกภาพไหมครับนะฮะ จากนั้นก็ด้นเอาจินตนาการตัวเองกล่าวหาใส่ร้ายไปเลยเอาง่ายๆสมมติอยู่ดีๆเนี่ย ผมเอาภาพของนายทหารที่ไปกอดคอกับชาวต่างชาติมันเป็นภาพจริงไหมจริง แต่ผมกล่าวหาใส่ร้ายไปเลยว่าพี่ชูวิทย์กับนายทหารคนสนิทนั้นไปร่วมกันทำอย่างนั้น1 2 3 4ลงทุนอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผลักภาระให้กับพี่ชูวิทย์เนี่ยในการพิสูจน์ถามว่าถูกไหม ถูกภาพจริงแต่เรื่องมโนที่แต่งขึ้นในภายหลังไม่จริงนี่คือเทคนิคที่พี่ชูวิทย์ใช้ และผมเข้าใจว่าบ่ายสองวันนี้ คุณชูวิทย์ก็จะมาโต้ผมอีกโต้พรรคอีกและก็อาจจะเปิดแถลงรายวันแบบที่คุณชูวิทย์เคยทำกับพรรคภูมิใจไทย ซึ่งผมยืนยันว่าเราคงไม่เสียเวลากับพี่ชูวิทย์ผมถึงบอกนะครับว่าผมคงไปทำอะไรพี่ชูวิทย์ไม่ได้แต่ผมสามารถที่จะแถลงต่อประชาชนให้ประชาชนได้ตระหนักและตั้งคำถามกับพี่ชูวิทย์แล้วก็ใช้วิจารณญาณตัวเองว่าควรจะให้ค่ากับสิ่งที่พี่ชูวิทย์ทำไหมนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดประชาชนเขาพิจารณาแล้วว่าอ้าว คุณชูวิทย์ทำไปแล้วพรรคการเมืองไหนได้ประโยชน์มีข้อมูลหลักฐานอะไรไหมจากการมโนจากการจินตนาการถ้าไม่มีประชาชนก็จะมีวิจารณญาณแล้วก็ไม่ให้ค่ากับสิ่งที่คุณชูวิทย์ทำ
เรื่องดีลของพรรคประชาชนกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยค่ะ
ครับ
คุณชูวิทย์เขาก็ยอมรับว่าเขาไปฟังมาจากบิ๊กโจ๊กแบบนี้เนี่ย